สองพี่น้องชาวญี่ปุ่นที่เคยทำงานร้านซูชิโระและได้มาร้านซูชิโร่ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
มีคนเยอะมากครับเขายังไม่ได้ สวัสดีครับอ่ะขอโทษครับให้วิดีโอไปกินไปได้ไหมครับ ขอบคุณครับขอโทษครับยุ่งมากถ่ายวิดีโอได้ครับขอบคุณมากครับ マネージャーさんが出てきてくれるขอบคุณมากครับ352ครับโอเคครับขอบคุณครับ
順番に。
มีคนเยอะนะครับก็เขายังไม่ได้352นะครับ
あ、あれ、352
ตอนนี้อะไรนะตอนนี้เพื่ออะไร
315
315
ใช่あ、ではประมาณ35นาที
35นาทีซูชิโร่ดังมากในประเทศไทยด้วยพวกเราชอบซูชิโร่มากที่สุดในไคเต้นซูชินะชอบที่สุดนะ
ใช่ครับ
ก็กินซูชิโร่ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้นะครับทุกคนตอนนี้316นะครับก็ประมาณ35นาทีแต่พวกเรา352นะครับมาที่ซูชิโร่ที่กรุงเทพครั้งแรกนะครับเลยรอทำอะไร
อ่า
เล่นด้วยกันนะ
ฮะ
ครั้งแรกด้วยกัน
โอ้ย 35นาที
ครับ ครั้งแรก สวัสดีครับครับ
ตอนนี้ชำระได้แค่เงินสดนะคะ ตอนนี้ชำระแค่เงินสดcash only
Cash only อ่ะโอเคครับมีไหม ได้ครับ
โต๊ะ27คุณลูกค้าสองท่านครับอีกแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ใช่พวกเราไม่ค่อยมี cash นะ <laughs> ไม่ค่อยมีเงินสดนะแต่น่าจะได้นะน่าจะได้นะ ซอ ทำคนเดียวยากนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชายนะพี่ชายก็ไม่เป็นไรนะ โอเคพี่ชายนะ
ขอบคุณครับ
พี่ชายช่วยได้นะ ครับ ครับไม่ได้มานานเลยนะซูชิโร่久しぶりじゃないマジで
อ่า
เมนูแนะนำวันนี้มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับมีภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าพวกเราใช้
อืม
ภาษาไทย
อืม
ฮามาจินะฮามาจิ40 บาทก็ประมาณ160
อืม
บาท
อืม
หรือ60 บาทโอ้60
ประมาณ
บาท240 บาทราคาแพงมากกว่าของญี่ปุ่นนะครับแซลมอนนะแซลมอนสองเอาสอง
อืมอืม
มีมาแล้วฮามาจิฮามาจิสองno สามที่นั่งเขา สองจานโต๊ะสี่จาน
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะでもようなったかなที่ญี่ปุ่นน่าจะห้าจานใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
มีระเบียบมากกว่าญี่ปุ่น แนะนำเมนูวะอะไรนะเมนูวัน
อืม นี่หนัง
แนะนำเมนูวันนี้นะ
อ๋อ
อ๋อ โรส
อ๋อ
บีฟ เนื้อมิยาซากิ
เอ๊
เฮฮาเฮこっちกับยามาวาซาบิวาซาบิชอบใช่ไหม
อ๋อ ชอบวาซาบิ
โอเค宮崎牛一つね。แต่จริงๆแล้วพวกเรารู้จักเกี่ยวกับซูชิโร่มากๆ
อืม อืม
เพราะว่าผมเคยทำพาร์ทไทม์ตอนที่นักศึกษานะครับ
ใช่
ประมาณ5ปี6ปีผมทำพาร์ทไทม์ที่ซูชิโร่ในจังหวัดโอซาก้าญี่ปุ่นนะครับ
อ่า อ่า
ถามกับผมอะไรก็ได้นะ
อ๋อจริงเหรอ
อะไรก็ได้マグロも食べる
อ่า
ツナこれなんやろปลาハマチマッガー何それอะไรขอโทษภาษาญี่ปุ่น
อ่า
<laughs> ใช้ภาษาญี่ปุ่นดีกว่านะ漬けごまハマチ
โอ
食べよう
้ อืม
ตอนแรกโอเคนะ
ちょっと一応、
อะไรนะ
いくら上がってるか確認し
อ่า มีเงินสดอะไร
1、0 円。
อ่า ไม่มีนะ
920。
มีแต่900บาทหรอ ผมคิดว่าใช้บัตรเครดิตนะครับ ตั้งใจว่าจะใช้บัตรเครดิตนะครับก็ไม่ค่อยมีเงินสดนะเอ๊ะどれぐらい頼んだっけちょเช็คเช็คเช็ค
อ่า
<laughs> อ่ะยังได้ยังได้โอเคโอเคโอเค
อ่า ギリギリかも。あんま食べれん。
あ、来てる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 。まあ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 。โอเคโอเคมาฮามาจิมาซาโมนเย้ฮามาจิด้วย
ああ。おー。
น่าอร่อยมากสวยมากโอเค แบบนี้นิดหน่อยนิดหน่อยก็ได้ให้ให้ให้ดีดีดีให้โอเคいただきます。
いただきます。うん。
อร่อย เหมือนกันของญี่ปุ่น
うん。
อร่อย ไม่ได้กินนานมากนะ
うん。
パフェとか食べれへんな。
今でなんぼ。
วันนี้วันสุดท้ายที่ประเทศไทยก็พวกเราไม่ค่อยมีเงินสดนะ 500ぐらい。見てくら近くに換金所ないか。
うん。うん。ああ。
なんかแถวนี้มี exchange ไหมครับ ไม่ค่อยมีเงินสดไทยบาทนะครับก็แต่ว่ามีเงินเยนนะครับก็อยากเปลี่ยน บาท ขอโทษครับขอโทษครับ โอเคเข้าใจเร็วครับเข้าใจเร็วถ้าใช้บัตรเครดิต discount ไม่ได้ก็โอเค
อ๋อ ไม่ใช่ cash only
ใช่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 ถ้าใช้เงินสด
อ๋อ
discount ก็ได้นะ
อืมอืมอืม
ถ้ามีอะไรนะอะไรนะน่าจะมี discount
อ่า
คูปอง ticket
อ๋อ
<laughs> โอเคอ่ะ来てる来てる来てるโอ้いいねอันนี้ beef มิยาซากิเอฮานะก็ฮามาจิโกมา
ที่ผมมา
漬けนะสวยนะこれで安心して食べれるわ。
ああ、よかった。
<laughs> ทุกคนแบบนี้นะสวย <laughs> อร่อย พวกเราชอบซูชิโร่มากจริงๆนะที่ญี่ปุ่นก็ไปบ่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ไปไม่ค่อยได้นะครับก็วันนี้ไม่ได้กินนานมากเลยนะก็やっぱりอร่อยนะ
อืม
<laughs> อร่อยมีบัตรเครดิตนะ
อ๋อ
กินเยอะๆทานเยอะๆนะもうあと卵しか食べれへんかと思ってた。แบบนี้ก็ได้อ่ะถามเกี่ยวกับซูชิโร่อะไรก็ได้นะ
นี่เหรอ
ครับ
อีห่ออะไร
ครับจนแกสั่งได้นะสั่งเยอะๆได้นะมีบัตรเครดิตนะ
อ่า
เดี๋ยวจะมุกฮามาจิ
อ่า
ฮามาจิอ่ะそれそれそれエビバジルチーズอันนี้อร่อย
อืม
มีเอบิอะโวคาโดเหรออ่ะมีเอบิอะโวคาโดอ่ะภาษาไทยนะ
อ่า อ่า
กรุณารอสักครู่นะคะ
อาโบอา
กุ้งอะโวคาโดอะโวคาโด
อาโว อาโวคาโด
อะโวคาโดอันนี้เนื้อคารูบีใช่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 อันนี้ก็อร่อยนะ
อันนี้ไหม อืม
ถ้าจะไม่เอาเหรอ
อ๋อ
โอเค
โอเค
ผมชอบฮามาจิมากจริงๆชอบมากที่สุดฮามาจินะตั้งแต่นักศึกษานะมากุโรกับหัวเท้าตรงมาแล้วตอนที่ทำพาร์ทไทม์ผมก็หั่นฮามาจินะ
อืม อ๋อ
ที่ร้านซูชิโร่นะอร่อยやっぱうまいな
อืมอะโวคาโด
ใช่กุ้งกับอะโวคาโดนะอันนี้ก็เมนูนิยมนะ
อืม
ผมก็ชอบมากก็อันนี้นะอันนี้ไม่ใส่ซอยซอสใส่อามาดาเรดีกว่านะแนะนำทุกคนก็ลองใส่นะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะสวยมากใช่ไหม
ดีดีดี
อามาดาเรนะอามาดาเรภาษาไทยพูดว่าอะไรนะไม่เข้าใจนะแบบอร่อยเอบิบาซิลชีส
อืม
อะไรนะ
มากุทาคุภาษาญี่ปุ่นว่ามากุทาคุ
มากุโรกับタクワンนะครับวันนี้แซลมอนบาซิลชีส
อืม ใช่ครับ
บาซิลชีสซีรีส์อร่อยมาก
อร่อยมาก
พวกเราชอบอันนี้เอบิบาซิลชี อันนี้แซลมอนบาจิลชีส
อืม
แต่ผมอันนี้ใส่ไม่อะไรเลยนะไม่ใส่อะไรเลย อันนี้ก็อร่อยนะ
เนื้อ
เด็กทุกคนชอบมากอันนี้ผมก็ชอบมากเนื้อคารูบี้นะครับอันนี้ก็ไม่ใส่อะไรเลย
อืม อืม
กินได้เด็กได้นะ อยากได้หรอ
อ่ะได้ไหม อร่อย
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณครับ
ชานิดหน่อยนะ บอกชานิดหน่อยนะ
ขอบคุณครับ
อยากได้หรออ๋อ อร่อยนะ <laughs> ชานะชานะ
ขอโทษ
อยากได้หรออ๋อได้ไหมขอบคุณครับ อร่อยนะก็โอเค
ขอโทษ
これはタッちゃんのために言ってるからね。บอกขอบคุณ ชามากมาก
ขอโทษ
อืมไม่เป็นไรเป็นพี่ชายนะก็ได้นะแต่ว่าถ้านอกจากผมเป็นห่วงมากนะ
สองพี่น้องทานซูชิโร่ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
โยเกิร์ตใช่ไหมอันนี้ชีสเค้กนะ โอชิวะ
อืม
วันนี้วันสุดท้ายประเทศไทยนะครับก็จะร้านนี้
อืม
เป็นยังไงบ้างครับไปเชียงใหม่ก็ไปฟิลิปปินส์ก็ประเทศเวียดนามก็เป็นครั้งแรกก็กรุงเทพก็ไม่ได้มานานเลยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับผักจัน
ใช่ ไปที่เชียงรายครั้งแรก
อะไรนะ
ไปที่เชียงรายครั้งแรก
แล้ว
ไปที่เชียงราย
ไปที่เชียงใหม่
อืม
เช่นใด
อ่ะอ่ะอ่ะ ไปที่เชียงใหม่ครั้งแรก
<laughs> ครับครับ
ฟิลิปปินส์ก็ครั้งแรก
ใช่ใช่ใช่
เวียดนามก็ครั้งแรก
อ่า
ครั้งแรกอยู่ ผม
มี
มีอ่ะ
ประ
ผมมีประ
สบการณ์
สบการณ์
ได้เยอะ
ผมมีประสบการณ์เยอะมากครับก็
เยอะ แล้วก็
ผม
กิน
กิน
ข้าวซอย
ข้าวซอย
ก็เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกอร่อยมากครับ
ใช่
วันที่
สองครั้งใช่ไหม
สองครั้ง
มีแต่2 วันในที่เชียงใหม่แต่ไปกินสองครั้ง
ใช่ ใช่ครับ
ไปกินข้าวซอยสองครั้งใช่ไหมครับ
ไปกิน ข้าวซอยสองครั้งครับใช่
ほとんど俺が喋ってる。あれあ
ก็มีประทับ ใจ มีประ
มี
สบการณ์
ประสบการณ์อืม
มีประสบการณ์เยอะก็ผมดีใจมากก็ไม่ได้เจอกันนานเลยประเทศไทยก็
อืมอืม
ดีใจครับแต่ว่า
โอ้ โอ้ดีดีดี
ไม่ได้เจอ กับ ทุกคนใช่ไหม
แฟนคลับทุกคนใช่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 
ฟังครับทุกคนใช่ครับครั้งหน้า อยากเจอกับทุกคนครับ
เจอกันแม่นะครับทุกคน
ครับ
<laughs> ทานเยอะๆนะ
อ่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ดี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 ก็เมื่อกี้บอกขอบคุณกับผม
อืม
ชานิดหน่อยนะ もうちょっと食べようや。
うん。
何食べようかな。
何食べてたかな。
ปกติ
日本、ใช่
กินอะไรปกติที่ญี่ปุ่น
อ่า
อ่าฮะ
ผมชอบ
กุนเทมปุระนิกิริโอ
วุ้นเทม อ๋อ
ภาษาญี่ปุ่นเทมปุระ
วุ้น เทมปุระนิกิริ
ラーメンとかも美味しい。
อืม
そう、スシローはね、ラーメンก็อร่อยนะ
อ่า
มีประเภทเยอะนะ มีอุด้งด้วย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้นะเนื้อ roast beef ซอส garlic เบเบ bell pepper black pepper
อ๋อ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษยากมาก roast beef ใช่แล้วก็เนื้อคารูบิโซสุกิยากิภาษาญี่ปุ่นโอ้สุกิยากิ black pepper ภาษาอังกฤษสุกิยากิภาษาญี่ปุ่น
อืม
ถ้าอยากได้คานะครับอยากได้
อ่ะอยากได้ โอ้
โอ้ replay replay
เปล
ไม่ค่อยตลกนะ
ใช่
ขอบคุณครับ โอเคโอเคกินอาหารญี่ปุ่นที่ประเทศไทยก็ดีนะ
อืม
ดีอร่อยอร่อยก็ staff ทุกคนพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยนะเก่งมาก
อ๋อ พูดภาษาญี่ปุ่นใช่
ขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> ทุกคนเป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่
<laughs> あれไม่ค่อยตลกนะ
ใช่ทุกคน
เป็นคนไทยพูดภาษาญี่ปุ่นก็เก่ง
เป็นคนไทย
พูดภาษาอังกฤษก็ได้นะสวัสดีนะสวัสดีดีดีสมองดีครับ
ดีมาก อืม
ทุกคนมีสมองดีครับ俺もあっこで働いてた
อ๋อ
จำได้นะพาร์ทไทม์ซูชิโร่ยุ่งมากจริงๆนะ
อ่าเยี่ยมมาก
ยุ่งมากจริงๆก็ผมมีประสบการณ์เยอะนะก็ตอนนั้นผมกินซูชิประมาณทุกวัน
อ๋อ
ใช่ก็หลังจากทำพาร์ทไทม์ก็
อ๋อ
ไปกินกับเพื่อนได้รับเงินจากซูชิโร่ก็จ่ายเงิน กับซูชิโร่นะได้รับเงินจ่ายเงินทำพาร์ทไทม์ที่ซูชิโร่ไม่ค่อยมีเงินเพราะว่าซูชิอร่อยมากนะยากิกับ
อ๋อ ใช่
roast beef นะก็มีเนื้อก็เยอะนะไม่ใช่มีแต่ปลาสดนะ อันนี้ roast beef นะ
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อกี้ผมอยากได้หรออยากได้หรอ
อยากได้เหรอ
โบอาหารไม่เป็นไร อ้าว本当に大丈夫。
ค่อยก็อิ่มนะก็ผมอยากกินพาเฟ่นะใช่วันนี้กินพาเฟ่นะครับ ก็วันนี้กินที่สเวนเซนด้วยนะก็ช่วงนี้พวกเรากินของหวานเยอะมากจริงๆอ้วนขึ้นแน่นอนนะที่ประเทศไทยทุกคนพวกเราอ้วนขึ้นโอเคแต่ว่าตอนนี้วันนี้กินได้
อืม อืม
ก็ว่าใช้ credit card ก็ได้ พาเฟ่ซูชิโร่ก็อร่อย
อืม
ทำเกี่ยวกับซูชิโร่กับผมอะไรก็ได้นะ
ประเภทอะไรครับ
ดูได้นะครับดูเองได้นะครับพาเฟ่สตรอเบอรี่ชีสเค้กพาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น
โอ้
พาเฟ่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตเซโน อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
ผมโยเกิร์ตนะอ๋อดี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 ครั้งนี้ก็ที่ประเทศไทยสนุกมากนะ
อ๋อ อืม
ขอบคุณมาก
ครับ
楽しかった今回も
1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 16
17ก็กับพาเฟ่นะ
ใช่
Hey thank you อันนี้โยเกิร์ตใช่ไหมอันนี้ชีสเค้กนะ
อ่า อ่า
อร่อยこれうまいわกินชาชาได้นะ
อืม
หลังจากกินพาเฟ่กินชาร้อนดีมากนะ
อ๋อ
ごちそうさまでしたที่ประเทศไทยนี้อาหารสุดท้ายคืออาหารญี่ปุ่นนะครับก็อาหารไทยก็อร่อยอาหารญี่ปุ่นก็อร่อยมาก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 นะครับพวกเรารักซูชิโร่มากจริงๆนะครับผมแน่นอนครับผม
ใช่ อืม ครับ ขอบคุณครับ
แล้วลูกค้าทั้งหมด 1,320 บาทรวม service charge นะคะ
ครับ
ลูกค้าชำระที่จุดแคชเชียร์ด้านหน้าค่ะพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ありがとうございますซูชิโร่ประเทศไทยก็อร่อยมากครั
ขอบคุณมากครับ อร่อยมาก
บกับ ไปญี่ปุ่นนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับโทนะครับถ่ายวิดีโอไปเซอร์ไปได้ไหมครับได้ไหมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เลือกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เลือกได้ใบละ
100ค่ะ
100 บาท
100 โอเคครับ
โอ้โอ้อันนี้ครับอันนี้ 当たるんじゃん
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาพี่ด้วยกันได้ไหมครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โชคดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สองคนก็รัก
อ่าใช่
เหมือนกันนะ
อันนี้นะ
当たる気がするกับอีกคนครับ วันนี้พวกเรามาที่งาน Japan Thailand
木の間にね、この鉄の板が挟 まっております。皆さん見えますかね？
Culture Fair in
鉄の糸、木が分厚い木があって、
Kyoto 2023 นะครับผม
これが木です。
あの日信じてくれた限り、たとえ君が来てくれなくても、交わした約束果たさぬことはもっと寒いなって思うから。だから守るから。